สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ค่ะ จากที่รายการ Focus Abroad นะคะ ได้พาท่านผู้ชมไปตะลุยประเทศอเมริกาแล้วก็ประเทศจีนมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มซีรีส์ใหม่กับอีกหนึ่งประเทศค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ค่ะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของซีรีส์ใหม่ค่ะ และเราจะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้ข้อมูล แล้วก็ไปดูเรื่องราวต่างๆ มากมายของประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษที่มีนักศึกษาไทยไปเรียนต่อตอนนี้คิดว่ามากที่สุดในจากประเทศไทยนะคะนักศึกษาเดินทางมาที่นี่มากที่สุดนั่นคือประเทศสหราชอาณาจักร หรือเรานิยมเรียกกันสั้นๆว่าประเทศอังกฤษค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะไปดูที่มหาลัยไหนก่อนคะพี่
สัปดาห์แรกตอนนี้เราอยู่ที่ ส่วนหนึ่งของเมืองคิงสตันนะคะคิงสตันจะเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ห่างจากลอนดอนประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าขึ้นรถไฟมาแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของเมืองค่ะแล้ววันนี้เราจะไปเริ่มต้นซีรีส์ด้วย
ค่ะ
Kingston University ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ในตัวเมืองของคิงสตันค่ะ
ค่ะ เราจะพาไปดูอะไรกันบ้างคะที่คิงสตัน
วันนี้ดูทุกอย่างที่น้องๆอยากรู้ค่ะไปดูที่พักไปดูห้องเรียนนัดเพื่อนๆคนไทยแล้วเราจะไปคุยกับเขาด้วยค่ะแล้วก็นัดเจ้าหน้าที่มาคุยด้วย
ค่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเลยกันดีไหมคะพี่
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ไปเลยค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
Hello, my name's Eleanor and I'm the International Officer at Kingston University. I'm going to tell you a bit about Kingston Town. Kingston is a pretty riverside town on the borders of the River Thames, and it's about twenty-five minutes from central London. We are actually in the Royal Borough of Kingston upon Thames, which is part of London. And it's a very busy, bustling riverside town with lots of restaurants, cafes, nightclubs, bars, cinema, bowling. It has an awful lot going on during the day and into the evening. It's a very cosmopolitan place to live. There are lots of people from all different nationalities and backgrounds and religions, and I really think that whoever comes to live in Kingston really enjoys their experience. I would say it's much more laid back than being in central London, but you're still able to get into London very easily and make use of all of the, all of the opportunities that London has to offer. A lot of people who live in this part of London are young professionals, so they tend to live here for the more laid-back lifestyle and then commute into London for their jobs. And we also have twenty-five thousand students studying at Kingston University here in the town, so that makes it um, very exciting from a student lifestyle perspective as well. Being part of London, you have all kinds of restaurants that you can experience. So if you're missing your home-cooked Thai food, there are plenty of Thai restaurants, um, all of which are very good. And you also have lots of Asian supermarkets as well that sell the Thai products, so you can actually make your own Thai food at home.
อ่าโอเคมาถึงแล้วที่นัดพบ
ค่ะ ตรงนี้เรียกว่า out of order
นี่เป็นชื่อสถานที่ถูกไหม่
ใช
อ่าแปลว่าอะไรเจ๊งแล้ว
เจ๊งไปแล้ว แต่ว่าชื่อเนี้ยจะไม่ไม่ค่อยมีคนรู้จักอะค่ะ
อ่า
ส่วนมากเขาจะรู้จักกันในนามตู้โทรศัพท์ล้มมากกว่า
อ่าเป็นสถานที่ที่มีที่เดียวในคิงสตัน
ใช
ทุกคนจะรู้จักถ้าเวลานัดพบจะมาพบกันตรงตู้โทรศัพท์ล้มถูกไหมอืมค่ะ
่ ใช่ค่ะ ก็ สวยดีนะ
น้องมาแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึง ชื่ออะไรกันบ้าง
อ่าชื่อธนาพรชำนาญสงเคราะห์นะคะ ชื่อเล่นชื่อลี่ค่ะ
ค่ะ
น้องลี่ค่ะ
น้องลี่
ตอนนี้เรียน Inter Business เอ็ม เอส ซี ที่นี่ค่ะ
ที่คิงสตันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ชื่อขจิตธรรมพัทยากุลนะคะชื่อชื่อเล่นชื่อดิวค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรียนเอ่อ Managing in Creative Economy ที่ Kingston เหมือนกันค่ะ
อ่าน้องลี่กับน้องดิวนะคะขอบคุณมากค่ะที่วันนี้ <laughs> มาเป็น ไกด์จำเป็น
ไกด์ พาเที่ยว
พาเราเที่ยวในเมืองนิดนึงอ๋อแต่นัดตรงนี้นี่คือเป็นที่ที่ถูกต้องที่เวลาเรานัดเลยถูกไหม
ใช่
ใช่เพราะว่า
ทุกคน
ใช่ค่ะ
ทุกคนจะรู้จักอันเนี้ย
จะรู้จักหมด อ่าได้เดี๋ยวต้องอาศัยเออ
อืม เดี๋ยวยังไงให้น้องสองคนพาเดินเที่ยวในเมืองดีกว่าเนาะ
ไกด์สมัครเล่นพาอืม ในมุมมองที่ว่าเด็กชอบดูอะไรอย่างเงี้ยเออคนเรามาเมื่อไหร่ฮะมาต้นปีนี่ปีแรกมาปีเรียนภาษาอังกฤษก่อนถูกไหม
ค่ะ
ใช่ เรียนภาษาอังกฤษ
แล้วตอนนี้เรียนโทเริ่มเรียนแล้วโอเค
ค่ะ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องกวนให้พาดูนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่า
โอเค เวลาเข้ามาในเมืองนี่จากแคมปัสที่เรียนนี่เข้ามายังไงคะ
มีบัสฟรีค่ะ
อ่ารถเมล์รถจริงๆรถพวกนี้จะวิ่งระหว่างแต่ละที่ด้วยหรือปะแต่ละวิทยาเขตของเขาใช่ไหม
บัส เอ่อ แคมปัส
อ่าแล้วก็วิ่งเข้ามาในนี้ได้
แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์จะไม่มี
อ่าโอเค
ตรงพื้นที่แถวนี้ก็คือเหมือนเป็นที่ทุกคนมาทำธุรกรรมทางทุกอย่างทางการเงินหรือว่าซื้อของใช้ที่จำเป็นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะ ค่ะ อ่าโอ
ค่ะ อย่าง
เหมือน
เค
อย่างเงี้ย
สยามสแควร์ปะ
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็เปิดเปิดแบงก์ก็ลอยอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็มีมีหลายที่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
มันกว้างเหมือนกันนะ มันยาวอ่ะ มันเป็น shop
ก็คือมาตรงนี้จุดเดียวก็ทำได้ทุกอย่าง
อ่ามีเรียกว่าเกือบทุกอย่างแล้วล่ะใช่
ใช่ มีร้านโทรศัพท์
ค่ะ
เอ่อร้านขายของเสื้อผ้าซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ
ค่ะ
น่าจะครบทุกอย่างที่ต้องการนะคะมีร้าน
อืมจริงๆ เด็กก็เข้ามาเดินตรงนี้เยอะไหม
ใช่ใช่ก็คือทุกมันมีแค่ที่เนี้ยแหละใช่
ก็คือที่เดินเล่นคือตรงนี้แหละอ่า โอเค งั้นเดี๋ยวต้องพาดูนิดนึง
เดี๋ยวไปตรงไหนต่อดี
มีร้านอะไรบ้าง ค่ะ งั้นต้องดูมันมี
ค่ะ ก็
ร้านรวงอะไรบ้าง
มีห้างเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่อันนี้ก็เริ่มเริ่มจาก
ห้างเยอะเหมือนกัน
Marks and Spencer เลยก็ได้
อ๋อ
อ่า Marks and Spencer มีทุกเมือง
ก็จะเป็นอะไรที่แบบใช่ใช่
ทุกหย่อมย่าในประเทศอังกฤษ
ก็จะของก็จะดีหน่อย
ค่ะ
อ๋อ
คุณภาพดีราคาสูง
ดูราคาหรือยัง
ราคาเป็นไง
ราคาเทียบกับบ้านเราอะ
ราคาก็
ถูกกว่า
ถูกกว่าไหม
พวกขนมอะไรเงี้ยถูกกว่าเยอะ
อ่า
แล้วอันเนี้ยค่ะ
กว่า
Superdrug อันเนี้ยมันจะเป็นร้านเหมือน
Superdrug
Boots บ้านที่นี่ก็มี Boots นะคะ
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่จะเป็น
อ่าฮะ
เหมือนร้าน Boots อีกร้านหนึ่ง
อ่าจุกจิก
อ๋อ
แชมพู
ทุกสิ่งทุกอย่าง
เครื่องสำอางผู้หญิงเล็กๆน้อยๆอะไร
อ่า โอเค
ก็จะเหมือน Boots Watsons อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ส่วนอันนี้
Topshop
Topshop Topman
อ่าสำหรับผู้ชาย
วัยรุ่นจะชอบกัน สำหรับผู้ชายแล้วก็ถ้าเวลาปกติอะค่ะ เรามีบัตรนักเรียนมันก็จะได้ลดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ใช่มั้งปกติ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ค่ะ
student discount ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
หมายถึงเฉพาะร้านใช่ไหมไม่ใช่เรื่องทั่วไป
อ๋อ
ร้านนี้มี
แล้ว ค่ะ แต่ส่วน
ใช่ใช่แต่
อ่า
มาก
แต่ส่วนมากเขาจะพร้อมๆกันนะคะเพราะเขาทำอะไรเขาก็จะทำพร้อมๆกันแบบ
อ่า อ่าโอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้ก็จะเป็น Body Shop
ค่ะ ราคา
ไม่เคยลอง
อ๋อเหรอ ไม่รู้ว่ามันถูกกับเมืองไทยหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าอย่างอย่างห้างใหญ่ๆ อย่าง Marks and Spencer ที่เราเราใช้ซื้อของแบบใช้ในบ้านกันเนี้ย
ค่ะ
ก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ อัน
อืม
ที่เราที่เราใช้ก็จะมีเอ่อ Sainsbury's เอ่อ Marks and Spencer แล้วก็เอ่อ Waitrose
เวโทสก็เป็นซูเปอร์ของที่นี่ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
จะมีเหมือน Tops บ้านเราอะไรเงี้ยค่ะ
มีทั่ว
อืม
มีทั่ว
เลยใช่ปะ
ราคาก็ต่างกันนิดหน่อย
เชลซียังมีเลย
ใช่ที่นี่มี
มีเชลซี
ร้านแฟนคลับของเชลซี
อืม ค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
เอาไงหรือเดี๋ยวเราจะ
โอเค เดินต่อ
เดินต่อไปตรงเดี๋ยวมันจะมีร้านขายซิมโทรศัพท์ซึ่งแบบเวลาใครมาก็ต้องต้องซื้อ
静けさ触れることができずに僕は立ち止ま。
สวัสดีครับ ผมชนวัฒน์เอกราชไพบูลย์เรียนอยู่ Kingston University เอิ่มชั้นปีที่ สาม ครับ เรียนเกี่ยวกับเอ่อ Entrepreneurship and Management เอิ่มก็จริงๆ มี Kingston Thai Society ที่นี่นะครับ ก็เราแนะนำว่าอยากให้คนไทยหลาย ๆ คนมารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะเอิ่มสร้างกลุ่มแบบของคนไทยขึ้นมา เพราะว่าที่นี่คนไทยก็คือนับว่าน้อยไหมก็คือน้อยอยู่ แต่ว่าก็ก็คือไม่อะไรไม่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 ได้อะไรมาก แต่ก็ เออก็อยากให้มีคนไทยมาเรียนเยอะๆนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเออเนี่ยจะไม่มีคนไทยหรือว่าอะไรยังไง ก็ที่คนไทยที่ทุกคน friendly ครับช่วยเหลือกันครับ ก็ฝากถึงน้องๆ พี่ๆที่มาเรียนที่ Kingston นะครับ ก็เออโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบเมืองเมืองนี้มาก แล้วก็เออมันเป็นเมืองที่ไม่ไม่เชิงลอนดอนจนเกินไปอะไรอย่างนี้แล้วก็มีพี่ๆน้องๆคอยให้การสนับสนุนอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างนี้ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพวกพี่ๆน้องๆได้ครับ
ค่ะตรงนี้ก็
มี department store ไหมแถวนี้
มีค่ะหนึ่งที่ตรง
ชื่อ
ชื่อเบนทอลส์แล้วก็มีมีจอห์นลูวิสด้วย
เหมือนกับเซ็นทรัลอย่างนี้ใช่ไหมเป็นเป็นใหญ่
ค่ะมีสองที่
ๆ ที่มันมีร้านข้างในหลาย ๆ ร้านถูกไหม
ใช่คือมีส่วนของห้างแล้วก็ร้านข้างนอกอีกหลายๆร้านค่ะ
อ่า อ่า โอเค
ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าหมดเลยอะค่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้าผู้ชายทาง Topshop River Island ก็เป็นแบรนด์ของที่นี่นะคะ
อ่าฮะ
แล้วว่าจริงๆถนนตรงเนี้ยค่ะเอ่อบางทีเนี่ยเขาจะช่วงเย็นๆ
อ่า ค่ะ ไม่มีรถใช่ไหม
ไม่ไม่มีรถแต่ว่ามัน
ไม่มีรถค่ะ
อ่า
รถเขาจะกั้นไว้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าถ้ามันมีเทศกาลอะไรเงี้ยมันก็จะมีรถวิ่งได้
ค่ะ อ่า อ่
แต่ว่าเขาจะ
อ๋อ
า
มีแบบเหมือนเป็นเล่นดนตรีคลาสสิกแบบว่าเบาๆตาม
การแสดงอ่า
อื
เสาร์อาทิตย์
ถนนนี้แล้วมันจะแบบดีมากรู้สึกดีมาก
เหมือนมีมาเปิด เปิดหมวกให้
เปิดหมวก
อ่า อ่าหมาย
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดี
ถึงอะไรทุกเย็นน่ะเหรอ หรือเสาร์อาทิตย์
ทุกวันเสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
อ๋อเฉพาะเสาร์อาทิตย์ อ่า
ใช่ส่วนมากเนาะ
ส่วนมากแต่แต่บางวันวันธรรมดาก็มีปะ
อ๋อ
เออปะปลาย
อืม
โอเค
ค่ะ
อ่ะจะพาไปดูอะไรต่อ
ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวคือบางทีเราทำกับข้าวกินกันอะไรเงี้ยเราก็
ใช่อาหารไทย มีไหมแถวเนี้ย
ใช่มันก็จะมีร้านหนึ่งอยู่ตรงใกล้ๆ
มีปะ
ไอ คิว เอฟ ที่
ขายของของเมืองไทย
ขายของที่แบบ
ขายของอาหารเครื่องปรุงค่ะของ
จีน
อ่
เอเชียทั้งหมด
เอเชียจีนเกาหลี
าโอเค
อ๋อ
ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โอเค
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพาไปดูหน่อย
ได้ค่ะ
ได้
ค่ะ เดินผ่านย่านตรงนี้ก่อนจะไปถึงร้านอาหารเอเชียตรงนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่เห็นมีผักสด
มันดูเออมีอะไร
เรา
ผล
เยอะเหมือน
อะเราจะ
ไม้สดเต็มเลย
กันเนาะ
เรียกกันว่า Open Market แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
Marketplace
Marketplace อ่ามันคืออะไรฮะ
อ๋อ Marketplace
ก็เป็นตลาด
เป็น
แบบ
ตลาดเหมือนตลาดสดบ้านเราแหละถูก
ตลาด
ใช่
ไหมแต่ขาย
แล้วก็จะมีร้านอาหารบ้างค่ะ
แล้ว
พวกนี้เรา
อ่า
เขาจะเปิดตอนช่วงไหนอะคะตอนเปิดขายเช้าเช้า
ตอนช่วงกลางวันใช่ค่ะช่วงกลางวันเอ่อ
ก็มี
ค่ะ
แต่ว่าจะปิดเร็วหน่อยของจะหมดค่อนข้างเย็นเย็นเย็นก็หมดแล้วอะ
อ๋อ
อ่า
ค่ะแต่ว่าแบบผักอะไรเงี้ยจะแบบอวบ
โอ้
โอ้
อิ่ม
อวบ
เห็นผักผลไม้
มาก
แดงสีแบบสี
สด
ใช่
น่ากินจังเลยอ่ะ
สดมากอืม
ใช่ค่ะแล้วก็คนก็จะแบบ
มา คือเรียกว่าคนจะมาซื้อผักผลไม้เข้ามาซื้อที่นี่ไหม
ที่นี่
มาเข้ามา
ใช่ค่ะ
เออเพราะว่ามันมีทุกวันใช่ไหม
ก็คือ มันก็คงจะถูกกว่าในห้างนิดหน่อยแต่ว่ามันจะ
อ๋อสด
อ่า
สด
สด
กว่า
กว่า
ใช่อ่า
เออก็จะมีแบบที่นั่งดื่มกาแฟดื่มชาตรงนู้นแล้วก็มีน้ำพุมีคนมาเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะชิลนิดนึง
อืม อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
ก็เป็นที่เรียกว่าอะไรนะที่นั่งพักที่นั่ง
หย่อนใจ
ชมวิวอ่าซื้อผักผลไม้
มาซื้อผักผล
ใช
เลยไปตรงนู้นหน่อ่ยก็จะมี
ไม้
post office ไว้สำหรับเออเราถ้าเราจำเป็นต้อง
อ่าฮะ
ส่งของ
ส่งของส่งจดหมายอะไรอย่าง
ส่งของ อ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อืมอืมโอเค
ืม
จะมีร้านดอกไม้สวยๆอะไรอย่างงี้ด้วย
ปะ อืม
ก็อีกบรรยากาศหนึ่งจากเมื่อ
ใช่
ใช่
กี้เนาะ
ใช่ปะไปหาของกินร้านเอเชียได้ละ
<laughs>
ก็เรียกว่ายังอยู่ในเมืองอยู่นะ
ใช
ตรงร้านอาหารเอเชีย
่
เดินมาแค่บล็อก
เดินมานิดเดียว
ก็ดีนะ <laughs> ตรงไหนเอ่ย
บล็อกหนึ่ง
นี่ค่ะ
อ๋อฝั่งนู้น
ก็จริงๆแล้วนี่คือเป็นเอ่อหออีกหอหนึ่งค่ะสำหรับเด็กที่
อ๋อ
หอพัก
หอพักของนักเรียนค่ะ
ของมหาวิทยาลัย
อ๋อ
สำหรับเด็กที่เรียนในในพาร์คค่ะเป็นเด็กเรียน art
ก็ดีนะอยู่ในเมืองเลยอะเดิน
เรียนทางด้าน art
ใช
ลงมาแล้วแบบเข้าไปในเมือง
่ ข้างล่างซื้อได้เลยบะหมี่ใช่ไหม
ใช่แต่ราคาก็หอพักตรงนี้ก็จะสูงกว่า
แพงหน่อยค่ะ
ใช่แต่ว่าข้างล่างร้านเนี้ยค่ะก็จะแบบขายของทุกอย่างที่เป็นเอเชียแบบว่าเครื่องเทศเครื่องปรุงแล้วก็
อ๋อ อืม
อืม
เอ่อมาม่าน้ำเครื่อง
มาม่า
บ้านเรานี่หาได้หมดทุกอย่างใช่ไหม
ดื่มอะไรอย่างเงี้ย
ได้
ได้
อาหารจากบ้านเราได้หมดใช่ไหม
น้ำปลาคานอน้ำพริก ก็มีทุกอย่างที่เราต้องการ
อ่าไอ้จริงมันก็ใกล้นะคือเรียกว่าถ้าเด็กยังไงก็ต้องเข้ามาเดินเดินในเมืองอยู่แล้วเนาะ
ใกล้ค่ะ
เนาะ
อืม
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในมหาลัยเนาะ
อ่ามีเรื่องต้องคุยอีกเยอะ
ใช่เกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ชีวิตการเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า
เนาะ ค่ะพาไปมหาลัยต่อ
ไป ปึ๊บ
อ่ะถึงโรงอาหารแล้วแต่
ค่ะ
หายไปคนนึง
ใช่
ใช่
ดิวไปเรียนค่ะ
น้องเดวติดเรียนต้องไปเรียนแต่ไม่เป็นไรน้องลี่นัด
อ๋อ
เพื่อนอีกคนหนึ่ง
น้องอีกคนหนึ่งน้องคนไทยอีกคนหนึ่งมาโชว์โรงอาหารโดยเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อโอเค
เนาะ
มาแล้วค่ะ
อ่า
อ้าว
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะแนะนำตัว
ชื่อน้องอะไร
สวัสดีครับลี่
ก่อน
ครับ
อ่าสวัสดีครับ ชื่อโฮมนะครับอ่ามาเรียน
ค่ะ
Marketing Communication and Advertising
แสดงว่าเก่งหลักสูตรนี้มีอยู่ไม่กี่คน
ใช่
จริง
ไม่เก่งขนาดนั้นครับ
อืมแต่มาโชว์อาหารโรงอาหารโดยเฉพาะ
ใช่เอากำลังมาทานข้าวพอดีเลย
ที่นี่ก็ อ่าโอเค
อ๋อ โอเค ไป
ได้ครับ ไปดูอะไรดีกว่าฮะ
เราไปดู
นะพาทัวร์หน่อย
ใช่เลยครับ
โรงอาหารนี้ทำไมรู้สึกเงียบๆไปนิดป่ะ
อ่าโรงอาหารนี้จะเป็นโรงอาหารของเด็กปริญญาเอกและปริญญาโทครับผม
อ่า
อ๋อ
เอาเขาแยก
รวมไปถึงอ่า staff ด้วย
อ๋อ
อ่า
ของเด็กปริญญาตรีจะอยู่ด้านล่างครับผม
อ่าฮะ
จะคึกคืนเป็นพิเศษ
อ่าฮะ ค่ะโอเค
ครับตรงนี้ก็เป็นตู้น้ำ
จะเป็นตู้น้ำ
ตู้น้ำ
ราคาก็ตามนี้
ใช่แล้วครับ
อือฮึโอเค
อ๋อ หนึ่งปอนด์
งานตรงนี้จะเป็นมุมสลัดครับผมสำหรับคนรักสุขภาพสาว
ค่ะ
สาวๆอ่าฮะ
ๆลดหุ่นได้เลยไม่ใช่สำหรับไม่ใช่สำหรับผม
พวกนี้ทุกวันจะใกล้เคียงกันไหมก็เปลี่ยนป่ะก็จะประมาณนี้
ใช่
อ่าเมนูสลัดจะเหมือนเดิมทุกวันครับ
อ่า
แต่อาหารตรงนี้ก็จะเปลี่ยน
อ่าฮะ อันนี้เรียกว่าอะไรอาหารจานร้อน
จานหลักใช่ครับเป็น
จานหลัก
จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆโอเค
main dish
อันนี้ซื้อซื้อกลับบ้านได้ด้วยเหรอคะ
ครับผมก็ตักเป็นเซตตามเมนูเขาก็จะเป็นราคา
ได้
อืม
ตามที่เขาบอก
อือฮึ
อ๋อ
มีอาหารเอเชียสลับสลับมาบ้างไหม
ข้างด้านล่างจะเป็นของเด็ก undergrad ใช่ไหมคะก็จะมีอาหารเอเชียมีมุมเบอร์เกอร์
ค่ะ อ่า
ใช่แล้ว
อืม
คือเรียกว่ามีมีวาไรตี้ของอาหารมากกว่า
เพราะเด็กเขาจะเยอะกว่าใช่ฮะ
อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวอ่าอ๋อโอเค
รู้สึกจะมี Thai chicken อะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
อ่าโอเคคือส่วนใหญ่อะไรที่เปลี่ยนเนี่ยจะเป็นอาหารจานร้อนพวกอย่างนี้ที่เปลี่ยน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคอ่าฮะ
ตรงนี้ก็จะเป็น snack เพิ่มแบบไว้ท็อปปิ้งจานหลักของเราครับเป็นเฟรนช์ฟรายเป็นมัน
อ่าฮะโอเค
ที่จ่ายตังค์
แล้วก็มุมกาแฟ
ถือถาดมาตาตากทุกอย่างแล้วก็มาให้เขาคิดตังค์ตรงนี้ค่ะอือฮึ
มุมกาแฟนี่จะมีใน อ่าห้องสมุดด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วสำหรับทำงานเครียดๆอยู่อยากกินกาแฟแวะได้เลยไม่ต้องมาถึงโรงอาหารครับ
อ่า อ่าอ่าฮะอ่าฮะและจริงๆความแตกต่างของห้องของเด็ก
ดี
undergrad กับข้างบนจริงๆคือเหมือนเหมือนกันอาหารแต่ว่าข้างล่างมีจำนวน
เยอะกว่า
วาไรตี้มากกว่า เด็กปริญญาโทปริญญาเอกลงไปกินข้างล่างได้
ได้
กินได้ครับ
แต่เด็ก
ได้ค่ะ
ตรีขึ้นมาไม่ได้เหรอ
เด็กปริญญา ขึ้นมาไม่ได้ครับ
แล้วเขาดูไงอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาดูยังไงคะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเช็คครับแต่ก็
เขาก็ไม่ได้เช็คหรอกแต่ก็ต้องดู
แบ่งแบ่ง
ไม่ค่อยมีคน
เอาเอง
กัน
ขึ้นมา
อ่าโอเคอาจารย์อาจารย์จะอยู่ตรงนี้
ใช่แล้วเป็นมุมของเขาด้านหลังเลย
อ่า โอเคอ่าก็มีขนมขนมกระจุกกระจิกน่ะ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าฮะ จริงๆถ้าถามว่าเพียงพอกับที่เด็กใช้ไหมเนี่ยพอไหม เคยเข้ามาแน่นๆไม่มีที่จะกินไหม ไม่มีที่จะนั่งอ่าส่วนใหญ่จะ
ยังไม่เคยเจอนะคะ
ไม่เคยก็แบบจะเป็นเก้าอี้ดนตรีครับลุกออกนั่งต่อเลย
โอเคถูกไหม อ่าแล้วจริงๆเราเด็กไทยเนี่ยมาใช้บริการบ้างไหม
อ่า ผมมาใช้สองสาม ครั้งต่ออาทิตย์ครับ
อ่าแล้วส่วนใหญ่ไปทานไหนอะสมมุติถ้าเราไม่ทานนี่เนี่ย
อ๋อ
แล้วเราจะไปทานที่ไหนล่ะ
สมมติวันไหนว่างๆผมก็จะชวนเพื่อนๆลงไปกินในเมืองกันครับผมยังว่างตอนเที่ยงสามชั่วโมง
อืม เออแต่มันไม่ไกลมากอะเนาะอ๋อ
ใช่ค่ะ
นั่งแล้วไปยังไงอะ
อ่าเรามีรถบัสมหาลัย
นั่งรถบัสอ่าโอเค
ก็ฟรีครับ
ฟรีเนาะ
ฟรี
อ่
อ๋อ
นั่งไปสักสิบห้านาทีก็ถึง
า อ่าคือไปในเมืองที่เราไปเที่ยวมาเมื่อเช้า
ใช่
ใช่แล้ว
ใช่
อ่าก็เรียกว่ามีร้านมีอะไรเยอะกว่าเนาะ
ใช่
ใช่
อ๋อคือตรงนี้มีบ้างส่วนใหญ่จะเป็นที่พึ่งยามเช้าถูกไหม
ใช่แล้ว
ใช่ครับสำหรับ
อ๋อ
ก็เหมือน
เวลาเร่งด่วน
ถ้ามีค่าแบบอีกชั่วโมงต้องไปเรียนส่วนมากก็จะกินที่นี่กัน
อ่า อ่าอ่าอ่าฮะโอเค
อ๋อ เร่งรีบ
อือหือ โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวลงไปดูต่อข้างล่างกัน
เนาะ
โอเคครับ
มีอะไรบ้าง
เดี๋ยวพาไปเลยครับ
ไปเลย อ่าตอนนี้ลงมาด้านล่าง
ใช่เลยครับ
ใช่ค่ะ
โรงอาหารชั้นล่าง
ในตึกของโรงอาหารถูกไหมฮะโอ
ใช่
ใช่ฮะ
เค
เนี่ยค่ะฝั่งนี้
ด้านขวามือ
เป็นโรง
อ๋อ
ค่ะ
โรงอาหาร
อาหาร
ค่ะ
ของเด็ก
สำหรับ undergrad ค่ะ
โอเค
แล้วตรงนี้เป็น Student Union ค่ะ ขายของ
คือขาย
ขายของ
ขายขนม
ขนมขายของกระจุกกระจิก
ขนมเครื่องเขียน
ค่ะ
ใช่เล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะ
แต่ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะพิเศษเพราะว่าปกติตามหอพัก ห้อง laundry มันจะอยู่กับหอพัก
ใต้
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 หอพัก
ใต้
หอพัก
อ่า
หอพักใช่ครับ
หอพักแต่ว่าที่เนี้ยเฉพาะที่
อ่าฮะ
campus เนี้ยค่ะมันจะแยกมาอยู่ตรงนี้เท่านั้น
อ่
งั้นก็คือเราต้อง
มาซักผ้าที่นี่
า
มาซักผ้าที่นี่
ใช่ต้องเดินออกกำลังกายกันมา
ก็แบกใส่ลังมาใส่กับ
เก่ามาใช่
ตะกร้ามาแล้วก็มาซัก
โอ้
ค่ะเนี่ยก็จะเป็น
อ่าโอเค
ใช่แล้ว
ห้องห้องหนึ่งค่ะ
อ่าฮะไหนเข้าไปดูดีกว่า
อืม
อ่าเชิญเลยครับ ค่าซักผ้าก็จะตกอยู่ที่สองบอนนะครับต่อครั้ง
ต่อครั้ง
อ่าฮะแต่ไอ้ก้อนมันจะใหญ่เครื่องจะใหญ่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เราซักถี่แค่ไหนเนี่ยเด็กตัวทั่วๆไปอ่ะ
อ่าผมซักอ่าอาทิตย์ละครั้งครับผม
อ่าโอเค พอใช้ไหมเนี่ย
พอ
เสาร์อาทิตย์ก็พอใช่ไหม
แต่เหมือนเสาร์อาทิตย์จะปิดเร็วขึ้น
เป็นเร็วขึ้นครับก็ต่อคิวกันไปครับเย็นๆคนจะเยอะ
อ่า
แต่ที่
ถ้าเราอยากจะแบบ
แต่
สบายๆมากลางวันดีกว่า
แต่ที่นี่รู้สึกว่ามันจะมีเครื่องเยอะแล้วปะ
อ่า
ใช่ครับ
นั่นน่ะสิแล้วมันพอไหม มันก็ไม่มีชนต้องมานั่งรอนานอย่างนี้ใช่ไหม
เออ แต่ตอนรีมา ของมันก็ว่างอ่ะไม่ต้อง
วันก็ว่างตลอด
ว่างอย่างเงี้ย
รอ
ใช่ไหม
เลยครับ
หรือเขาไม่ซักผ้ากัน
ก็คนหนึ่งอาทิตย์ละครั้งถูกไหม
อาจจะใช่บางคน
เออจริงๆมันก็นะมันก็
หรือเขาไม่ซักผ้า
เรียกว่าคนหนึ่งเขาก็อาทิตย์ละครั้งอ่ะอืมอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
โอเค
ค่ะ
โอเคไป ค่ะก็วันนี้เราได้ไปดูที่ไหนมาบ้างเราไปดูในเมือง
ครับ
ร้านอาหารร้านซื้อของสำหรับน้องๆคนไทยนะคะแล้วก็ได้มาดูโรงอาหารของ Kingston University ไปแล้วจริงๆมีสถานที่ที่เราน่าจะไปดูอีกมากมายค่ะได้คุยกับน้องแล้วก็จริงๆจะต้องไปดูอีกหลายที่แต่เวลาวันนี้ของเราหมดลงแล้วค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ Kingston University นะคะผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ค่ะและถ้าท่านผู้ชมท่านไหนนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะสามารถโทรมาได้ที่ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อ prointered นะคะ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ค่ะหรืออีเมลมาได้ที่ info at prointered dot com นะคะและอีกสองช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้คือ Facebook ไปที่ facebook dot com slash prointered และ Twitter ที่ at prointered ค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้เวลาของเราทั้งสองคนหมดลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้นะคะ จะมาคุยกับน้องๆ ถึงวิธีการใช้ชีวิตที่ Kingston University แล้วก็ไปดูสถานที่ต่างๆ อีกมากมายค่ะ สัปดาห์นี้เราทั้งสี่คนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Whisper, whisper.